สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาพูดถึงอัตราส่วนของ Levain ว่าจะมีผลกับขนมปัง sourdough ของเรายังไงบ้างนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคำว่า Levain ผ่านตากันมาบ้างในสูตรขนมปัง sourdough ซึ่ง Levain เนี่ยจริงๆแล้วก็คือ sourdough starter ที่เราเลี้ยงเอาไว้นี่แหละค่ะ ต่างกันตรงที่ Levain จะใช้เรียก starter ที่เราแบ่งออกมาไว้เตรียมความพร้อมในการใช้ทำขนมปัง อย่างที่เรารู้กันว่าการที่เราจะเลี้ยง starter ขึ้นมาได้ในแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย หกถึงสิบ วันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเก็บ starter เอาไว้เลี้ยงต่อเพื่อใช้ในการทำขนมปังในครั้งต่อๆไปค่ะ โดยการทำ Levain เนี่ยก็คือการแบ่ง starter ออกมาให้อาหารด้วยน้ำและแป้ง เหมือนเหมือนกับการให้อาหาร starter เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่พลอยได้ลองทำ sourdough มาสักพักหนึ่งเนี่ยพลอยก็สังเกตเห็นว่าบางคนก็เตรียม Levain ด้วยอัตราส่วนที่แตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งต่อห้าต่อห้า มันก็เลยทำให้พลอยสงสัยว่าอัตราส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างกับการทำขนมปัง วันนี้พลอยก็เลยทำ Levain ทั้งหมด ห้า ตัวที่น้ำหนักรวม หนึ่งร้อย กรัม โดยมีอัตราส่วนของ starter น้ำและแป้งแตกต่างกันตามนี้ค่ะ จาก Time Lapse นะคะ จะเห็นว่า Levain ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยจะ peak เร็วที่สุด ส่วน หนึ่งต่อห้าต่อห้า เนี่ยจะ peak เป็นตัวสุดท้ายนะคะ พลอยลองชิมดูทุกตัวแล้วที่จุด peak นะคะ ก็รู้สึกได้ว่า หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยมีรสชาติที่เปรี้ยวที่สุด แล้วก็ลดหลั่นกันลงมาค่ะ อย่างแรกที่พลอยได้เรียนรู้ในการทดลองนี้นะคะ ก็คือระยะเวลาในการเตรียม Levain ค่ะ ถ้ารีบใช้ก็ให้เตรียม Levain ที่อัตราส่วนน้อยๆ เช่น หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อสองต่อสอง เราก็จะได้ Levain ที่พร้อมใช้ภายในเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเกิดมีเวลานานๆ เช่นอยากเตรียมไว้คืนนี้เพื่อที่จะตื่นมาใช้ในตอนเช้า ก็สามารถเตรียม Levain ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อห้าต่อห้า ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณของ Levain ที่เอาไปใช้ในสูตรขนมปังนะคะ เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักแป้ง โดยส่วนใหญ่เนี่ยพลอยจะเห็นเขาใส่กันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือถ้าในสูตรใช้แป้งทั้งหมด ห้าร้อย กรัม ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ Levain ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ทีนี้มันเกี่ยวกันยังไงกับอัตราส่วนของ Levain อย่างที่เรารู้กันว่าขนมปังเนี่ยยิ่งหมักนานก็จะยิ่งเปรี้ยว นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเราใส่ Levain ลงไปในสูตรขนมปังน้อยๆ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้ง เราก็จะใช้เวลาหมักนานกว่าการใช้ Levain ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งค่ะ ทีนี้อย่างที่พลอยบอกไปนะคะ ว่า Levain ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ของพลอยเนี่ยมีความเปรี้ยวที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดพลอยอยากใช้ Levain ตัวนี้ในการทำขนมปัง แต่ว่าไม่อยากให้ขนมปังของพลอยเปรี้ยวจนเกินไป พลอยก็สามารถเอา Levain ที่ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง มาใช้ด้วยปริมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อช่วยให้การหมักแป้งเนี่ยเร็วยิ่งขึ้น และในทางกลับกันค่ะ ถ้าวันนี้พลอยเตรียม Levain ไว้ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อห้าต่อห้า แต่พลอยอยากได้ขนมปังที่เปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง พลอยก็ยังสามารถทำได้อยู่โดยการใส่ Levain ในสูตรขนมปังเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ใช้เวลาในการหมักนานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่พลอยเตรียม Levain ไปแล้วนะคะ พลอยก็เอา Levain ที่ได้เนี่ยในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง กับ หนึ่งต่อห้าต่อห้า มาลองทำขนมปัง โดยใช้สูตรเดียวกันและระยะเวลาในการหมักเท่ากันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ไม่ต่างกันมากค่ะ ขนมปังขึ้นฟูเท่าๆกันทั้งสองลูกนะคะ ส่วนโพรงด้านในเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของรสชาตินะคะ ขนมปังก้อนที่ใช้ Levain ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวมากกว่าก้อนที่ใช้ Levain ที่ หนึ่งต่อห้าต่อห้า เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ พลอยไม่ได้เป็น เอ็กซ์เพิร์ท ทางด้านการทำขนมปัง sourdough ค่ะ พลอยเองก็ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ทุกวันจากเพื่อนๆบ้าง จากการลองผิดลองถูกดูบ้าง เพราะฉะนั้นหากใครมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนและแบ่งปันความรู้ให้กันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย